วันนี้วันหยุดว่าจะมาถามรายละเอียดเกี่ยวกับคณะเทคนิคการแพทย์ แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยพี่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  เออพี่คะ พี่เรียนอยู่คณะเทคนิคการแพทย์หรือเปล่าคะ
เออ พี่เหมือน พี่เหมือนจะเคยเรียนอยู่ค่ะ
คือว่าปีหน้าหนูจะสอบเข้ามหาลัยแล้ว พอดีสนใจคณะนี้ค่ะ เลยจะมาถามรายละเอียด
มาสิ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
แล้วนี่พี่ชื่อ
เรียกพี่ว่าพี่คนสวยก็ได้นะ
คะ
ชื่อพี่คนสวย
เอองั้นงั้นแล้วแต่พี่ละกันค่ะ คณะพี่นี่เป็นยังไงบ้างคะ สอนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
คณะเทคนิคการแพทย์เราจะเรียนกันทั้งหมด สี่ ปี ปีแรกเราจะเรียนวิชาขั้นพื้นฐานที่ต้องใช้ ส่วน สาม ปีหลังเราจะเรียนด้านวิชาชีพ ศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพทั่วไป แต่จะไม่ลึกเท่าหมอ ในรายวิชาต่างๆ ก็จะมี part lecture คือการนั่งเรียนฟังบรรยายในห้อง กับ part lab ก็คือให้เราเนี่ยลงมือปฏิบัติทำเองเหมือนกำลังทำงานอยู่ในห้องแลบเลยแหละ
แล้วมีสาขาอะไรบ้างคะ แล้วแต่ละสาขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เรามีกันทั้งหมด สี่ สาขาวิชา หนึ่ง สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ เรียนเกี่ยวกับการวินิจฉัย ติดตามอาการ และติดตามผลการรักษาโรค สอง สาขาวิชารังสีเทคนิค เรียนการใช้เครื่องมือทางรังสี หรือสารกัมมันตรังสี เพื่อช่วยในการวินิจฉัยและรักษาโรค สาม สาขาวิชากิจกรรมบำบัด เรียนการส่งเสริม ป้องกัน บำบัด และฟื้นฟูสมรรถภาพที่มีความบกพร่องให้ใช้งานได้ตามปกติ สี่ สาขาวิชากายภาพบำบัด เรียนเกี่ยวข้องกับการตรวจประเมิน การวินิจฉัย การบำบัด และการป้องกัน การฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของบุคคลที่มีปัญหาการเคลื่อนไหวอันเป็นผลเนื่องมาจากภาวะของโรค
แล้วค่าเทอมล่ะคะแพงไหม เรื่องเงินสำคัญมากนะคะ ถ้าพี่คิดว่าแพงพี่ก็ต้องบอกตรงๆนะคะ หนูจะได้เปลี่ยนคณะทัน
พี่ว่าเรื่องค่าเทอมเนี่ยก็แล้วแต่น้องนะว่าน้องอ่ะอยากเรียนที่มหาวิทยาลัยอะไร สมมุติถ้าน้องอยากเรียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย น้องก็ต้องจ่ายค่าเทอม สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท มหาวิทยาลัยพะเยา สองหมื่นแปดพัน บาท มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท หรือถ้าน้องอยากเรียนที่มหิดล เชียงใหม่ หรือม.ขอนแก่น ก็ต้องจ่ายค่าเทอม สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ สองหมื่นห้าพัน
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ จบคณะนี้ไปสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
น้องเป็นได้หลายอย่างเลยนะคะ น้องอาจจะเป็นนักเทคนิคการแพทย์ ตรวจวิเคราะห์สิ่งต่างๆในร่างกายเพื่อหาสาเหตุของโรค เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย เป็นผู้แทนจำหน่ายหรือผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ น้ำยา และเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการนั่นเองค่ะ
อ๋อ พอฟังพี่อธิบายแล้วก็รู้สึกอยากเข้าคณะนี้เพิ่มขึ้นเลยค่ะ
แน่นอนสิ พี่ดูเขาเรียนกันมาตั้งสี่ปี จนพี่จะเกิดใหม่อยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วนี่สรุปพี่ชื่ออะไรนะคะ
ก็ชื่อพี่คนสวยไงคะ
เฮ้ย อะไรของพี่เขาเนี่ย จะบ้า